ออกไปด้านหลัง แล้วเขาก็เลยบอกเขาก็โบกมืออย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย ก็ถามเขาว่า
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ร่วมกับเหล่า partner ระเบิดศึกฟุตบอลเยาวชน ช้างจูเนียร์คัพ 2023 รอบชิงแชมป์ประเทศไทย โดยคู่ชิงชนะเลิศ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี แชมป์เก่าและแชมป์ 4 สมัย เอาชนะการท่าเรือ FC ไปด้วยสกอร์ 4-1 คว้าแชมป์สมัยที่ 5 ไปครองได้สำเร็จ คู่ชิงอันดับที่ 3 โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร เอาชนะราชบุรี FC ด้วยการดวลจุดโทษไปด้วยสกอร์รวม 8-7 หลังเสมอในเวลา 1-1 นอกจากนี้ช้างยังมีรางวัลพิเศษ รางวัล Sportsmanship Award ได้แก่ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ได้แก่โจชัวพร จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี กองหลังยอดเยี่ยม ได้แก่สรวิทย์อารันนาถจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร กองกลางยอดเยี่ยม ได้แก่ปัญญวิทย์เรืองสะจากการท่าเรือ FC กองหน้ายอดเยี่ยม ได้แก่ปกรณ์สุทธิปภา จากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร รางวัล MVP ได้แก่ รังสิมัน ลักษณะเลิศ จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และรางวัล Most Talented Player ได้แก่ปกรณ์สุทธิปภา จากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร จะได้ร่วมเดินทางสู่ประเทศอังกฤษ ร่วมกับทีมแชมป์โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ได้เปิดประสบการณ์ลูกหนังอันล้ำค่า ที่เงินหาซื้อไม่ได้ ระยะเวลา 10 วัน ติวเข้มกับสโมสรชั้นนำ ชมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก พร้อมลงแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับอะคาเดมี่ของเกาะอังกฤษ ในเดือนกันยายนนี้
รู้สึกภาคภูมิใจครับที่แบบทำให้ผมได้ไปฝึกที่ประเทศอังกฤษครับเพราะว่าแบบมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองครับพัฒนาแล้วเอามาใช้กับทีมผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากขอบคุณครับทุกสปอนเซอร์เลยนะครับทุกท่านนะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับทำให้ผมแบบได้มีโอกาสได้ไปอังกฤษแบบนี้ครับ
ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ จากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผ่านช่องทางออนไลน์ไทยเบฟไทยทาเลนต์
ดีไลท์ นมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ นมเปรี้ยวดีไลท์มีสี่สูตรให้เลือกนะ
ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย
แอทแทกใหม่สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้แค่กดซักแอทแทกใหม่ มี Micro Wash Technology สลายคราบหนักเหนือขั้น คราบหนักกดซักได้เลยแอทแทกใหม่
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
ซ่อมด้วยความใส่ใจ ดูแลอย่างมีมาตรฐาน อู่ชวนซ่อม อู่คุณภาพสูงที่ลูกค้าวางใจ กรุงเทพประกันภัย
ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี แต่เราคิดว่าคุณค่าดีๆ มีได้มากกว่าที่เคย น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยันฮีวิตามินวอเตอร์
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะ
โอเลคอลลาเจนเพปไทด์ผสานพลังผิวดูเด้ง4เท่า ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจนเพปไทด์
เลสแตกหน่อยปะ sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลสแตกลองเลย
Oral B สีฟันช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ชุดพอใจบักเก็ตได้ละค่ะ แถมหมวกด้วยค่ะ
จ่ายเพิ่มไหม
ไม่ต้องค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ เช็คอิน
ไม่ต้องสักอย่างเลยค่ะพี่
ง่ายแค่นี้มีอยู่จริง เพียงซื้อชุดบัคเก็ตเริ่มต้น 199 บาท เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ถึง 26 กรกฎาคมนี้
ตรงนั้นเลย
นี่คือโอกาสที่ OR ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง และเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไป เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อการเติบโต เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมากกว่าเดิม OR
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ Boss Coffee
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
บูธ Mix and Match 1แถม1คละได้ตอบโจทย์ทุก gen น้องเจนไม่ต้องหาคนหารบูธคละได้พี่เจนงานสู้กลับช็อปให้ยับบูธคละได้นะเจนช็อปใช้ทันบูธคละได้ถึง 22 สิงหาคมนี้ที่บูธทุกสาขา
บริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัด
8:35 แล้วนะคะคุณผู้ชมในฐานะที่วันนี้วันเสาร์นะขออนุญาตเตือนภัยเตือนใจก่อนที่จะขี่รถขับรถออกไปนอกบ้านกันหน่อยเพราะเชื่อว่าหลายคนน่าจะออกไปใช้ชีวิตวันหยุดกันเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะโอ้โห
ไปอยู่ใต้ท้องรถ
คาล้อเลยเหรอ
โดน